ที่ผมว่าใครเข้าใจชัดเจนหลักฐานชัดเจนอย่างเงี้ย เห็นตามผมเนี่ยและก็สามารถน่าจะนำหลักฐานนี้ไปต่อสู้ได้ ชัดเจนมีจริงมีบุคคลจริง ถ้าอย่างนี้ลุงพลบริสุทธิ์แน่นอนใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับกดหัวใจรัวๆผมไม่ได้ยุผมไม่ได้รู้ เขาขึ้นลงขึ้นศาลแต่อาจารย์พูดด้วยหัวใจ พูดมาสองปีแล้ว ไม่ ไม่ผมจึงดีใจตั้งแต่ทีมทนายมาปฐมปฐมเลิกเลยที่ท่านบอกว่าจะนำข้อเท็จจริงมาต่อสู้แล้วก็กฎหมายนั่นแหละครับผม ผมรู้สึกว่าผมดีใจมากเพราะว่า เรารู้สึกว่าท่านมาแบบเส้นยาแดงผ่าแปด บางทีเราก็คิดไปว่า คุณมาใกล้ๆขนาดนี้เขา จะนัดพร้อมแล้วเนี่ย แล้วท่านจะมาทำยังไงจะมีหลักฐานข้อมูลอะไร พอท่านบอกว่าไม่มั่นใจมามารับงานนี้นั่นแหละครับ เรียกว่ามันพุ่งทะยานหมดความฝันความหวังเรามันพุ่งทะยานหมดเลย นี่แหละครับ ดังนั้นผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับผมก็จะย้ำย้ำย้ำเรื่องนี้ทุกวันทุกวันจะไม่มีใครดูก็ไม่เป็นไรครับ เรื่องที่ผมพูดไม่ตื่นเต้นอะไรก็แล้วแต่แต่ผมจะย้ำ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 เพราะผมมารู้ในเรื่องนี้ ผมมาถามท่านในเรื่องนี้ สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมเห็นสิ่งนี้แหละที่ผมประกาศว่า ผม อยู่ฝั่งลุงพลจำได้ไหม เมื่อผมมาเข้าใจผมใช้สัญชาตญาณผมก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่แน่ ผมจึงเข้ามาอยากพูด พูดผิดบ้างถูกบ้าง พูดแย่บ้างไม่แย่บ้าง พูดน่าชื่นชมบ้างพูดน่าเบื่อบ้าง แต่ท่านก็ให้กำลังใจผม สิ่งที่พวกผมพูดเนี่ย เป็นการตามรู้ในสิ่งที่พวกคุณพูด หมายความว่า คุณไปพูดในช่องทีวีคุณไปพูดในให้สัมภาษณ์ต่างๆเนี่ย คุณพูดไปนั่นแหละครับสิ่งที่ผมไปรู้ ตอนนั้นยังลุงพลยังไม่ถูกจับเลย หรือถูกจับแล้วยังไม่ถูกฟ้องเลย ดังนั้นจะมาเรียกว่าผมรู้เรื่องภายในเป็นไปไม่ได้ เพราะทุกคนพูดหมด ถ้าผมพูดเรื่องแบบนี้อาจจะไม่ตื่นเต้นคนอาจจะไม่ดูก็ไม่เป็นไร ผมก็จะพูดอย่างนี้ ย้ำอยู่อย่างเงี้ย คนอื่นพูด จำเวลาไม่ได้ลุงพลเอง ตำรวจให้บอกเวลา ไปนั่นไปนี่ลุงพลก็ยอมรับเลยว่าแกจำเวลาไม่ได้จริง จะให้จำได้ไงสามสี่เดือนมาแล้วค่อยมาเขียนเนี่ย มันก็ซวยที่ดังนั้นจุดอ่อนในเรื่องนี้ก็คือเวลา เวลาคาดเคลื่อนไม่ได้นะครับคาดเคลื่อน ทุกเรื่องก็คาดเคลื่อนไปหมดผิดเพี้ยนไปหมด โชคดีที่มีคนอ้างเวลาได้สามคน จบ สิ่งที่ปรากฏลุงพลบริสุทธิ์หมด มันไม่มีอะไรน่าสงสัยอีกแล้ว อาจารย์คะหนูตามมาสามแล้วสงสารลุงสามปีแล้วสงสารลุงป้าส่วนตัวหนูตอนนั้นเนี่ยคิดอย่างเดียวว่าทำไมข้างในเมือง จะเล่นลุงป้าให้ได้ ตัด พวกปากดีออกหมดค่ะ นี่นะครับ เหตุผมที่ผมเนี่ยนะครับคุณบุญนภาบอกว่าตช คยสวันที่สิบเอ็ดตช ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านบ้านนนสพ ถามน้องว่าจะไป จะไปกับ กับตอเต่าไหม <laughs> จะไปจะกับตาไหม เรื่องที่ตชเล่าเกิดขึ้นประมาณกี่โมงตชยสตรู้เรื่อง น้องหายจากใคร นะครับตชบอกว่าชัดเจนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะแกบอก ประมาณแกก็ประมาณเอานะครับ แกประมาณเอาแปดโมงครึ่งแกประมาณเอาแปดโมงครึ่ง นะครับ เวลาเนี่ยมันกะเกณฑ์ไม่ได้นะครับผมจึงให้ตัวหลักที่อ้างเวลานั่นน่ะ นั่นแหละครับคือตัวที่กะเกณฑ์ได้นอกนั้น จำเวลาไม่ได้สักคน ก็จะกะเกณฑ์เอาเพราะว่าเหมือนลุงพลบอกว่าตำรวจให้ให้บอกเวลา ให้บอกเวลาให้ได้เช่นไปเมื่อไหร่ยังไงไปรับพระไปส่งพระยังไงให้บอกเวลาลุงพลบอกผมจำไม่ได้จริงๆแต่เขาให้เขียน ลุงพลก็เขียนอย่างนี้ไปเลย เขียนเวลาแบบนี้ไปคืออ่ะประมาณนี้เอา นั่นแหละครับ ท่านอาจารย์ขอเป็นกำลังใจขอบคุณมากครับคุณชมพูนุชครับผมนะครับคุณณัฐณัฐรุจานะครับ คุณภาษาญี่ปุ่นเนาะนะคุณโมก้าโมบายตชบอกอ๋อเอาจริงเหรอฮะเอาขออภัยครับขอเปลี่ยนนะ ผมไปจำแปดโมงครึ่งของใครอ่ะ ใครเห็นด้วยกับคุณก้าวโมบายว่าตช อ้างว่าเจ็ดโมงครึ่งมาชวนน้อง ใครเห็นตามคุณก้าวโมบายกด กดหนึ่งนะครับกดหนึ่งเรื่องหัวใจรัวๆครับ เออผมไปจำอะไรอ่ะแปดโมงครึ่งผมก็ว่า มันนานไปป่ะ กดกดให้แล้วอาจารย์ คุณบุญญาภาบอกว่า ข่าวว่ารู้เรื่องจากสตปตราวสิบโมง แนะให้ไปหาหมอธรรม นะครับเลยออกไปตั้งแต่สิบเอ็ดโมง มอใช้เบอร์สอโทรเข้าป้าถอ ที่ไปส่งพระ บอทอว่าเอานอ ออกไปด้วยหรือเปล่าเกิดขึ้นกี่โมง นะ อันนี้ อันนี้ไปส่งนะครับ ไปส่งนะครับไม่ใช่ไปรับนะครับลุงพลเจอเรื่องไปรับครับ ไปรับกับไปส่งมันเวลาต่างกันนะครับนั้นอย่าไปใส่ใจเรื่องไปส่ง นะครับอย่าไปใส่ คนโทรไปส่ง คนไปส่งเนี่ยเวลามันมันห่างออกไปมากแล้วครับ เขาตอนแรกเขาบอกว่าลุงพลเจ็ดเจ็ดนาทีอะ ตอนไปรับ พอดีป้าแตนเนี่ย ถ้าจะไม่จำผิดเนี่ยคือเหมือนกับแกเนี่ยแยกออกมาแล้วก็เข้ามาในหมู่บ้าน เก้าโมงครึ่งเข้ามาในหมู่บ้าน นะครับ แล้วก็ไปเจอพี่เนี่ยเป็นคนมาถาม จำได้ใช่ไหมฮะ จนป้าแตนบอกว่ารีบหานะ รีบหาเจอนะไปทำอะไรจึงหากันไม่เจอรีบหานะแม่มาจะยุ่งอ่ะจะดุอ่ะ นะครับ นั่นคือเก้าโมงครึ่ง นะครับ เด็กไม่ได้มาหายเก้าโมงครึ่งเพราะแก๊งจำปาหาจนเมื่อยแล้วเก้าโมงสิบครับ นั้นถ้าเรื่องแบบนี้อยู่อย่าไปพูดเวลาหลังจากนี้ครับ มันก็เพี้ยนไปหมดครับ เอาแก๊งจำแก๊งจำปาก่อนเป็นหลัก ไอ้ไปส่งพระเนี่ยมันนานไปแล้วนะมันนานไปแล้วครับถ้าคุณไปพูดในเรื่องที่มัน มันมีหลักถูกต้องไว้แล้วเนี่ยคุณไปพูดเรื่องยาวไปอีกมันก็จบครับ มันก็ไม่ได้ประโยชน์ เขาเรียกต่อความยาวสาวความยืดบอกได้เลยว่า ป้าแตงโม ยืนยันจากนาฬิกา แล้วยืนยันจากคนโทรโทรโทรคุยกันอยู่ระหว่างระหว่างเห็นพี่เดินไปเดินมา เอาอันนี้เป็นหลักพอ มิฉะนั้นจะเพี้ยนหมด นะครับมิฉะนั้นจะเพี้ยนหมดนะครับ อ่ามีคนกดหนึ่งนะครับเพื่อยืนยันตามข้อมูลของคุณก้าวโมบายนะครับ นะ ผู้เสียผู้เสียศูนย์โทรมาบอกตาชอว่าลูกหายให้ตาชอลงมาก่อน อืมเห็นไหม อ่าเห็นไหมฮะข้อมูลมันอยู่ในหัว เอฟ ซี พอตอหมดแล้ว นะครับ คุณระดาบอกว่าเอาง่ายๆนะคะ ช่างในกกอกทำการเปลี่ยนเวลา ทุกอย่าง อ๋อช้างช้าง ช้างในกกอกทำการเปลี่ยนเวลา และทุกอย่างค่ะ นี่แหละครับ ยังไงก็อย่าลืมจุดนี้นะครับอย่าไป อย่าไปสนใจในสิ่งที่เขาพยายามจะเบี่ยงเบนให้เราไป ไปคลุกวงในเราเอาเวลาเน้นๆไว้ เราเอาเวลาเน้นๆไว้นะครับผมนะฮะ นะครับ แม่แยกกับรอปอตอนเก้าสองสองป้าโทรหาแม่สิบ สิบศูนย์สองแม่ไม่รับสายและโทรกลับมาหาป้าตอนสิบหกศูนย์ ตามที่นั้นแม่ต้องรู้เรื่องตอน สิบแล้วทำไมแม่ ถึงสามารถย้อนเวลาไป ไปแจ้ง เอ <laughs> อ นะ นี่นะคุณบุญญาภาครับมันบางทีพอไล่ไปไล่มามันก็งงนะ เอาเป็นว่าง่ายๆครับ มีคนที่เขาไปออกทีวี อันนี้สาธารณะชัดเจน แล้วทีวีถามว่า ไปตัดไปไถนาตั้งแต่เจ็ดโมงถึงเก้าอ่ะไปไถนา ตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงสิบโมงยี่สิบสอง เขาบอกว่าแล้วรู้รู้เวลาน้องหายกี่โมงสิบโมงยี่สิบสองครับ จากใครจากแม่โทรมา แล้วความจริงเป็นไงครับ ความจริงเป็นไงก็คือมีคนเข้ามาในหมู่บ้าน โอ้สวัสดีครับออกมาแล้วขอบคุณมากครับนะครับ นะครับ อ่าผมลืมชื่อท่านแล้วนะครับ บุญบุญ อ่าคุณบุญเทียนอ่าบุญ บุญ บุญแตงบุญแตงบุญแตงนะคุณบุญแตงจำได้แล้วคุณบุญแตงขอบคุณมากครับขอบคุณมากรวยๆนะครับขอให้รวยๆนะครับ เอ่อหนึ่งถึงไหนละ เวลานี่ปวดหัวแน่นะครับผมจึงบอกว่าให้ให้ยึดเวลา เราลองไล่ดีๆนะถ้าถ้าใครว่างลองไล่ดีๆเวลามันมันตลกมาก คือมันสามารถพูดและเปลี่ยนแปลงได้ บางคนบอกว่าไม่เคยเข้ามาบ้านแต่คนเห็นเข้ามาบ้านแบบนี้เราไม่รู้ว่าใครโกหกใครอะไรเนี่ยนะดังนั้นถ้าถ้าอย่างนี้ผมเรียกว่า เอาคนที่อ้างเวลาชัดๆไว้ นะครับ อย่างที่คุณยภาก็ก็พูดถูกครับทำไมมันมันอ้างย้อนไปย้อนมา ถ้าน้องหายเอาเอาง่ายๆถ้าน้องหาย เกือบสิบโมงถ้าน้องหายเก้าโมงเก้าโมงสี่สิบตอนลุงพลไปรับพระแล้วก็ไปถึงสิบโมงเนี่ย ก็แสดงว่า น้องผู้หญิง น้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปโพสต์อยู่เพจมุกดาหาร ก็น่าจะเป็นคนมีอิทธิฤทธิ์ เพราะแก ย้อนไปเขียนในอดีตได้ แกย้อนไปเขียนในอดีตโดยเด็กที่ยังไม่หายได้ น่ากลัวอันนี้น่ากลัวมากนะครับ คิดดูสิ เวลาน้องยังไม่หายแต่เขาไปเขียนก่อนนะเขาไปเขียนก่อนได้เขาย้อนเวลาไปในอดีต เขาย้อนเวลาไปในอดีตเขียนก่อนที่น้องยังไม่หายได้ คุณคิดว่าน่ากลัวไหมครับคนนี้น่ากลัวมากครับ เออโอ้โห ไปเขียนตอนเด็กยังไม่หายครับ เด็กนั่งรอลุงพลไปรับพระอยู่ แต่คุณไปเขียนว่าเด็กหายเนี่ย เด็กยังไม่หายแล้วไปอ้างว่ามีมีอีกคนหนึ่งโทรไปบอกว่าเอาเด็กไปด้วยไหม นี่เด็กยังไม่หายอ่ะไปเขียนเล่นกันสนุกสนานเหมือนเด็ก เหมือนเด็กเล่นขายของน่ะ ทั้งหมดโกหกทั้ง ทั้งหมดโกหกเลยครับ เขาทำให้คุณเป็น เป็นเด็กอนุบาลกันไปเลยครับ แค่เขาย้ายเวลาให้น้องหายมาใหม่เนี่ยพวกคุณเป็นเด็กอนุบาล เหมือนเด็กเล่นขี้อยู่เลย แล้วก็ไม่สงสัยด้วยนะ คุณอยู่ในที่เกิดเหตุแต่ให้คนที่เขาอยู่ที่ไหนไม่รู้ไปกำกับเวลาให้ ใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ลุงพลบริสุทธิ์แน่นอนและแน่นอนครับก็ต้องไปวัดกันที่ที่ศาลครับ ต้องไปวัดกันที่ศาล นะครับ เนาะพยายามดึงตัวออกจากคดีนี้เก็บตัวเงียบนั่นแหละครับคุณโยภาครับแสดงว่าคุณโยภาก็เห็นแบบพวกเรา หายไปเลยครับคุณโยภาครับหลายคนหายไปเลยไม่ใช่คนนั้นคนเดียวครับ หายไปจากสามปีหายไปเลยครับ หายไปเลย ทำไมเขาจึงหายไปครับคุณบุญญาภาครับหนึ่ง ตัวเขาเองเป็นตัวขัดแย้ง ข้อมูลของเขาเองเป็นตัวขัดแย้งทำให้ลุงพลบริสุทธิ์ ดังนั้นคงรู้นะครับว่าทำไมเขาจึงให้หายไปเพราะตัวคนนี้เป็นตัวทำให้ลุงพลบริสุทธิ์ จะให้อยู่ได้ยังไงล่ะ เพราะเขาจะเปลี่ยนแผนที่ใหม่แล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนมิติใหม่แล้วจะให้คนนี้อยู่ไม่ได้ ถ้ามีตั๋วเครื่องบินส่งไปดาวอังคารเขาก็จะส่งไป ให้ไปไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ นะครับสวัสดีครับพี่มาเรียมครับผมนะครับจริงไหมฮะจริงไหม นะ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะฮะ ทำไมมันชัดขนาดนี้ นะฮะ เพราะตัวนั้นน่ะเป็นตัวทำ คนนั้นยังอยู่ลุงพลก็คือบริสุทธิ์ ผมพูดภายใต้หัวใจพูดนะครับผมไม่รู้อะไรนะครับผมใช้หลักฐานพูด หลักฐานที่เคยได้ยินได้ฟังมา หาใช่ว่าผมไปอยู่ในตรงนั้นตรงนี้แล้วรู้ นะครับชัดเจนนะฮะมันชัดมากชัดมากดังนั้นเพราะผมเข้าไปรู้กับพวกท่านอย่างนี้แหละครับ ผมจึงไม่สามารถ ที่จะ ออกจากการเป็น YouTube ฝั่งลุงพลได้เลย ผมไม่สามารถที่จะไปโจมตีไปด่าใครๆฝั่งเราได้เลยเพราะผมไปรู้แบบนี้ เนี่ยผมพูดอย่างนี้ ลุงพลบริสุทธิ์นะ แน่นอนครับเราพูด อยู่ข้างนอกครับ แต่วิธีการจะพิสูจน์นั้นเป็นหน้าที่ของทีมทนาย ดีใจที่ทีมทนายจะนำข้อเท็จจริงไปต่อสู้ ถ้านำข้อเท็จจริงไปต่อสู้ ทั้งหมดที่จะนำไปต่อสู้ไม่มีในสำนวนแน่ๆย้ำอีกทีนะครับ ถ้าข้อเท็จจริงก่อนเก้าโมงเนี่ยจะนำไปต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ วันที่สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่เพื่อยืนยันฐานที่อยู่ สิบเอ็ดเช้าเนี่ย จบเลย สิบเอ็ด สิบเอ็ดเช้าสำคัญมาก ข้อเท็จจริงเหล่านี้ไม่มีในสำนวนผมเชื่อว่าไม่มีในสำนวนจะมีได้ไงกัน ก็ในสำนวนเขาเริ่มจาก เก้าโมงเป็นต้นไป แต่ข้อเท็จจริงคือเก้าโมงลงมา นี่คือเรื่องที่ต้อง พิสูจน์ ให้เห็น นะครับ ชัดเจนนะฮะ ไม่รู้ว่าจะชัดเจนขนาดไหนแล้วเนี่ย เราไม่ได้พูดเล่นเราไม่ได้โกหกเราไม่ได้มานำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมเรามีข้อมูล เหล่านี้ ผมว่าทุกท่านคงเซฟไปหมดแล้ว ข้อมูลเหล่านี้ นะฮะ ติดด่านอยู่ค่ะ <laughs> คุณสุวรรณีสวัสดีครับขอบคุณมากครับทุกท่านเนาะนะครับชัดเจนนะฮะ ขอบคุณมากๆนะครับนะฮะ คุณบุญ คุณบุญแตงด้วยเนาะนะครับที่นะครับท่านมาเมื่อไหร่ท่านก็เมตตา นะครับ ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลเลยนะฮะขอบคุณมากครับผมก็ได้อานิสงส์ นะของท่านด้วยขอให้รวยๆรวยๆนะครับนะครับ ขอให้รวยๆแสดงว่าท่านก็ อ่าไม่ได้เดือดร้อนเรื่องนี้เพราะว่าท่านรวยแน่นอนนะครับน่ารักมากนะครับ คุณนวรัตน์คุณกฤษณาครับคุณประสงค์นะครับคุณก้าวโมบายนะครับหรือคดีเอาหลัก นะนะอ่านกัน หรือคดีใหม่เอาหมีแพนด้าเป็นพยาน <laughs> โอ้ยเอาหมีแพนด้านะ โอ้โหนะ แน่นอนครับคำพูดของเรากับการนำไปสู่รูปธรรม ที่เป็นหลักฐานเนี่ย มันก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ความสามารถความชำนาญของทีมทนายจะทำให้ลุงพลรอดครับผมเชื่อมั่นล้านเปอร์เซ็นต์ ความสามารถของทีมทนายจะทำให้ลุงพลรอดครับ จะทำจะนำสิ่งที่มันเป็นนามธรรมที่มันมีความพยายามจะที่จะให้จะไม่ให้เรื่องนี้มีขึ้นอยู่ในโลก เขาคงร่วมกันทำลายแล้วนะครับเพราะว่าคดีนี้ลุงพลเป็น เป็น ลุงพลถูกยกออกมาว่าเป็นคนทำเนี่ย สามปีแล้ว แต่เราบอกว่าลุงพลไม่ได้ทำก็แสดงว่ามีคณะบุคคลทำสิ โอเคนะ หนึ่งคนกลุ่มหนึ่งบอกว่าลุงพลทำแต่เราเห็นว่าลุงพลไม่ได้ทำ แต่เด็กตายจริง ทำอย่างไร เราจะแกะ คณะบุคคล ที่ทำได้ออกมา แน่นอนครับไม่ใช่หน้าที่พวกเรา ไม่ใช่หน้าที่พวกเรา แต่เราว่ามีคนสามส่วนหนึ่งลุงพล สองคนบอกว่าเป็นลุงพล แต่เมื่อลุงพลไม่ได้ทำก็แสดงว่ามีอีกคนกลุ่มหนึ่ง เป็นคนทำให้มีเหตุถึงกับ เด็กเสียชีวิตชัดเจนนะฮะชัดเจน ดังนั้นลุงพล อยู่ในเรื่องนี้ตลอดมาสามปี แล้วใครล่ะ ที่ เป็นคณะบุคคลที่ทำจริงเขาเดินลอยนวลเขาเดินไปเดินมาเขา สามารถทำลายหลักฐานได้หมดสิ้นแล้ว อาจจะทำลายหลักฐานได้หมดแล้ว ลุงพลไม่มีสิทธิ์ไปทำลายหลักฐานอะไรเลยครับ เพราะลุงพลไปไหนตั้งแต่แรกครับมีแต่ยูทูบเบอร์ครับ มีแต่ยูทูบเบอร์ถ่าย ดังนั้นลุงพลไม่สามารถไปทำลายหลักฐานได้ ขณะจะเดินผ่านบ้านใครก็ยังไม่กล้าเดินตอนอยู่กกอกเพราะ จะถูกถอนประกัน หาว่า จะไป ยุ่งเหยิง ในพยาน จนต้องขังตัวเองจนต้องล้อมรั้วตัวเองไว้ เพื่อ ไม่ให้ถูกมองว่าจะไปยุ่งเหยิงพยาน ขังตัวเองไว้เลย กลายเป็นว่าลุงพลเนี่ยที่เป็นจำเลยเนี่ย ถูกคนใครก็ไม่รู้มายุ่งเหยิงในจำเลย มายุ่งเหยิงในจำเลย ไม่ใช่จำเลยไปยุ่งเหยิงในพยานในพยาน แต่คนต่างๆมาพยายามยุ่งเหยิงในจำเลย จนจำเลยต้องขังตัวเองไว้ในบ้านล้อมรั้วตัวเองไว้เพื่อไม่ให้ไปเข้า หลักต่างๆที่มันจะอ้าง นี่คือความทุกข์ทรมานใจของลุงพล นะฮะ ตลกไหมล่ะ ส่วนใครจะมั่นใจว่าลุงพลแพ้แน่แพ้แน่ติดคุกแน่ เออ ผมก็มองว่า คุณมีสิทธิ์จะทำครับเพราะว่า ศาลจนกว่าศาลจะตัดสิน แต่คุณไม่ควรมาโจมตีด่าว่าไม่ให้ทนาย มาวิเคราะห์วิจารณ์ในคดีไม่ให้คนนั้นคนนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ในคดีแต่ถ้าใครมาด่าลุงพลทำลายลุงพลทำลายป้าแตนของคุณเนี่ย คุณไม่ห้ามเขาอ่ะ คุณต้องห้ามเขาสิ มึงมายุ่งทำไมมึงมาด่า เขยมาด่าพี่กูทำไมมึงมายุ่งในคดีทำไมบอกเขาสิ บอกเขาสิครับ ตอนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะผมพูดมาแล้วโอ้หนึ่งชั่วโมงยี่สิบ อืมขอบคุณมากครับคงได้เวลาแล้วเนาะนะเดี๋ยวก็ บุคคลสำคัญของเราจะขึ้นมานะครับผมพูดชัดนะอ่ะทุกคนครับ ถ้าวันนี้ผมพูดชัดเจนว่า ลักษณะเหล่านี้แหละครับทำให้เรารู้ว่าลุงพลบริสุทธิ์มาตั้งแต่ต้น และเราจะรู้สึกอย่างนี้ตลอดไปไม่มีใครมาเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเราได้ เพราะหลักฐานเหล่านั้นมันก็มีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว ใครเห็นด้วยว่าอาจารย์ พูดชัดเรื่องนี้ กดหัวใจรัวๆครับนะครับกดหัวใจรัวๆนะ ใครจะเอาไปพูดได้ครับเราไม่ผิดครับเพราะว่าเราไม่ใช่พูดข้อเท็จอ่ะเราไม่ได้เอานำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ แต่เราฟังตามๆกันมามีคนเข้าใจอย่างนี้เป็น เป็นหมื่นหมื่นแสนแสนคน ท่านเอาไปพูดได้ครับหนึ่งไม่มีประจักษ์พยาน สองไม่มี นิติวิทยาศาสตร์ที่สำคัญที่สุดก็คือลายมือและ ดี เอ็น เอ สืบจากศพไม่ยากสืบจากศพก็ไม่ได้ สามก็คือ แรงจูงใจไม่มีที่จะให้ลุงพลเป็นคนทำ สามสี่ก็คือ การตายของเด็ก ลุงพลป้าแตนไม่ได้ประโยชน์ มันจะอ้างอะไรอีกจากสี่ข้อนี้ครับเพื่อจะให้เขาเป็นคนผิด มันก็ไม่มี ขอบคุณมากครับนี่คือความชัดเจนของพวกเรา นะครับความชัดเจนของพวกเราอยู่ตรงนี้ เรารู้ด้วยใจอย่างนี้แหละครับเราจึงยืนหยัดเป็น เอฟ ซี พอตอจนทุกวันนี้เพราะเรารู้แบบนี้ ไม่มีใครจะมาเบี่ยงเบนไม่มีใครจะมาจ้างเราไม่มีใครจะมา จ้างเราให้ไปด่าลุงพลป้าแตน เรามาด้วยใจเพราะแบบนี้ลุงพลไม่ได้เชิญลุงพลไม่ได้เชิญพวกเรามาแต่เรามาด้วยใจ เพราะเราเห็นแบบนี้ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่รักทุกคนนะครับขอบคุณแอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับที่มั่นคงในความจริงตรงนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลที่มั่นใจในความจริงตรงนี้ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เมตตานะครับในการ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์สติกเกอร์นะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ เรายืนหยัดกับลุงพลต่อไปเราให้ หัวใจกับทีมทนายลุงพลเพราะเขาจะทำให้สิ่งที่เราพูดเนี่ย เป็นนามธรรมจับต้องได้และนำไปแสดงให้เห็นว่า ลุงพลป้าแตนเป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ